สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มิตรรักมิตรสหายทุกผู้ทุกนามนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยอีกครั้งนะครับสำหรับช่องเหรียญกษาปณ์ไทย ก็พ่อแม่พี่น้องทราบกันดีอยู่นะครับว่าเป็นช่องน้องใหม่ที่จัดสร้างขึ้นมาเพื่อแบ่งปันข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดโดยเฉพาะเลยนะครับก็เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องตามตลาดนัดนะครับ ทุกวันจะมีเงินหรือว่าเหรียญกษาปณ์เข้ามาอยู่ในมือค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่จะไม่ทราบนะครับว่าเหรียญแบบไหนมีราคาหรือว่าเหรียญแบบไหนไม่มีราคาบางครั้งเราก็ใช้เงินทอนไปโดยไม่ทราบนะครับทำให้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดสูญเสียโอกาสในการที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารดีๆเหรียญดีๆนะครับเพราะว่าบางครั้งมีราคานะครับสำหรับวันนี้นะครับทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะนำเหรียญอีกหนึ่งเหรียญชนิดราคานะครับมาให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อแม่พี่น้อง ตามตลาดนัดนะครับได้ทราบกันเหรียญนั้นก็คือเหรียญ25 สตางค์สำหรับเหรียญ25 สตางค์นั้นก็ต้องบอกว่ามีผลิตออกมามีทั้งพศที่มีราคาแล้วก็ลักษณะพิเศษที่มีราคาวันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะนำลักษณะเหรียญที่มีราคาเป็นเหรียญ25 สตางค์หรือว่าเหรียญสลึงนะครับมาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เห็นแล้วก็ได้ทราบกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยด้วยนะครับเพื่อช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะหาข้อมูลแล้วมาแจ้งข่าวสารดีๆให้กับทางพ่อแม่พี่น้องได้ทราบกันนะครับสำหรับวันนี้จะนำเหรียญ25 สตางค์หรือว่าเหรียญสลึงมาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูนะครับสำหรับเหรียญ25 สตางค์หรือว่าเหรียญสลึงนั้น ก็อย่างที่บอกนะครับมีทั้งที่เป็นทองเหลืองแล้วก็ทองแดงวันนี้จะไม่พูดถึงพศหรือว่าทองเหลืองทองแดงแต่จะให้ดูลักษณะเป็นพิเศษนะครับสำหรับเหรียญที่มีลักษณะเป็นพิเศษเดี๋ยวทางเหรียญกษาปณ์ไทยจะขยายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูเลยนะครับไม่ให้พ่อแม่พี่น้องสูญเสียโอกาสในการทำมาหากินเลยนะครับสำหรับเหรียญถ้าพ่อแม่พี่น้องสังเกตดูให้ดีนะครับเหรียญนี้ปี 2539 นะครับ จะนำมาให้ดูจะเห็นว่าบริเวณขอบนี้นะครับบริเวณขอบนี้ จะมีทั้งหมดอยู่ความผิดปกตินะครับเห็นไหมครับมีทั้งขอบวงนอกแล้วก็ขอบวงในเห็นไหมครับดูประเทศไทยนะครับลักษณะนี้ในกลุ่มทาง คนที่เขาเล่นเหรียญกันนะครับทางพ่อค้าแม่ค้าเขาจะเรียกกันว่าเหรียญสองขอบเหรียญสองขอบนี่มีโอกาสเกิดขึ้นแทบทุกพศเลยนะครับแล้วทุกพศที่มีเหรียญแบบนี้ก็จะมีราคาด้วยเพียงแต่ว่าจะมากจะน้อยจะเหรียญสวยมากหรือเหรียญสวยน้อยก็สุดแล้วแต่นะครับนี่คือเหรียญสองขอบนะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับเงินทอนมาหรือว่าใครมีเหรียญสลึงแบบนี้พ่อแม่พี่น้องลองเช็คดูนะครับถ้าเป็นเหรียญแบบนี้เห็นไหมครับนี่ดูเลข5นะครับดูเลข5บริเวณด้านบนเลข5นี่จะ ปั๊มออกมาเลยแบบนี้มาขอบในจะขึ้นมาแบบนี้ประเทศไทยนะครับลักษณะเรียกสองขอบ เหรียญแบบนี้ ที่เขาเล่นกันนะครับก็จะอยู่ที่20 บาทไม่เกิน50 บาทนะครับสมัย ตอนแรกๆนี่เหรียญนี่ขึ้นมาสูงมากๆเลยตอนนี้ก็อยู่ที่20 บาท30 บาทอยู่ประมาณนี้เองแล้วแต่ความสวยหรือว่าแล้วแต่พศที่หายากด้วยครับผมวันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทย มีแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยด้วยเพื่อที่ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะได้หาข้อมูลดีๆมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ